สวัสดีทุกคนตอนนี้เราอยู่บนรถนะ เรากำลังจะไปทำ butter cake ที่บ้านปู่ฮิม เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าจะรอดไหม ไปกัน เราก็ได้ตวงแป้งก่อนเลยนะทุกคน ปู่ฮิมเขาก็ช่วยหน่อยนิดนึงนะทุกคน แต่บางครั้งก็ให้ทำเองนะทุกคน อันนี้ก็คือ ขั้นตอนตอกไข่แล้วก็ตอกเองเลยนะทุกคน อันนี้เราใส่ นมนะทุกคนอะเทเลย ใส่กลิ่นวานิลานะ ให้มันหอม ได้ไม่มีกลิ่นคาวของไข่นะทุกคน ปู่ฮิมก็ยืนให้กำลังใจข้างๆตลอดเลยนะทุกคน เราทำเองแทบทั้งหมดทุกขั้นตอนเลยนะเนี่ยทุกคน ใส่อีกนะทุกคน อ่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะช้านิดนึงนะทุกคน เพราะว่าเราระมัดระวังมากมากเลยนะ ดูเราใส่วานิลาเป็นกำลังใจให้เราก็เลยกันนะทุกคน ตื่นเต้นมากจริงๆเลยนะทุกคน มือสั่นไปหมดเลยนะทุกคน ถึงขั้นตอนการตีส่วนผสมให้เข้ากันแล้วนะทุกคน ดูสิตี ตีแบบใช้เครื่องมือ ตีอัตโนมัติเลยนะทุกคน ขั้นตอนนี้เราตื่นเต้นมากมากมากเลยนะ นี่แล้วปู่ก็ให้ใช้ เครื่อง เองด้วยนะทุกคน มันหนักแล้วมันก็ยากมากเลยนะทุกคน แต่เราก็พยายามทำให้ได้นะทุกคน สนุกมากๆเลยนะทุกคน คนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้ากันเลยนะทุกคน ระหว่างนี้เราก็วอร์มเตาไปด้วยนะทุกคน รูดเอาส่วนผสมเอาออกให้หมดเลยนะทุกคน เพราะส่วนผสมเรา แพงนะทุกคน ขั้นตอนนี้สนุกมากเลยนะทุกคน เอาเนยประทาแม่พิมพ์นะทุกคน ทาให้ทั่วสนุกมากเลยนะทุกคน เสร็จแล้วทุกคน อันนี้คือเทแป้งที่เรา ตีส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็เทลงใส่พิมพ์เลยนะทุก ปู่ก็ช่วยสอนเราเทให้หมดนะทุกคน อ่ะแล้วก็มาถึงขั้นตอนสำคัญ ตีเอาฟองอากาศออกนะทุกคน ตัดภาพมาเลยจ้า อบเสร็จแล้ว สวยงามมากเลยนะทุกคน และนี่ก็คือการเอา butter cake ออกจากแม่พิมพ์นะทุกคน ดูสิขั้นตอนนี้ ร้อนนิดนึงนะทุกคนอุ่นๆดี น่ากินมากเลยนะ กลิ่นหอมยั่วยวนมากเลยนะ อดใจไม่ไหวขอชิมหน่อยก็แล้วกัน อือหืออร่อยจริงๆนะเนี่ย มาเอาออกอีกชิ้นหนึ่งนะทุกคน อ่ะกินก่อนนะกัน กินก่อนไม่รอเรานะ อ่ะเตรียมตัว ฟุบ ขั้นตอนนี้ก็จะอุ่นๆนะทุกคน มาแล้วแท้ๆน่ากินมากเลยทุกคนเอากินก่อนละ ทุกคนเดี๋ยวจะตัดมาลองชิมกันนะ ตัดลง
อืมตัดไปเลย
โอเค มาตัดกัน โอเคทุกคนได้แล้ว
อืม
อร่อยมากเลยทุกคนแต่ว่าร้อนมากเลย
ชิมหน่อย
อร่อยมากเลยอะทุกคน butter cake ทำเองเลยนะทุกคน
ร้อนร้อน
butter cake ครั้งแรกของเราประสบความสำเร็จมากๆเลยนะทุกคน สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณปู่ฮิมแล้วก็ย่าแอวมากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสออกัสมาทำขนมอร่อยๆแบบนี้ ขอบคุณค่ะ วันนี้ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย